พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันเลยคำว่าตุลาการพิวัตรไปแล้ว เพราะว่าขณะนี้องค์กรเครือข่าย ของอำมาตย์ทั้งหมด ไม่ว่านับตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญ ปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดิน อสส.ผมเชื่อว่าอีกสักพักกกต.กรรมการสิทธิ์ ก็จะเริ่ม เก็บสต็อกคดี ของฝ่ายพันตำรวจโททักษิณ ฝ่ายพี่น้องเสื้อแดง ก็จะทยอยกันออกมา กลไกอื่นๆนะครับเช่นสวกลุ่ม 40 รวมกระทั่งพวกนายทหาร ที่เป็นเพื่อนเครือข่าย กับพวกกลุ่มอำมาตย์ เวลานี้เริ่มทำตัวเป็นรัฐซ้อนรัฐ การเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งขณะนี้เดินสายปราศัย นะครับ พรุ่งนี้วันนี้เขาจะไปที่มีนบุรี นะครับพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพวิชาญมีชัยนันท์ ผู้แทนที่นั่นก็ชวนพวกเราว่าพรรคประชาธิปัตย์จัดวันนี้ เราก็พรุ่งนี้ที่เดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อไปสั่งสอนให้พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะ ที่ยังเป็นยุวม็อบอยู่ เขาได้รู้ว่าการต่อสู้ของประชาชนนั้น มันไม่ได้อยู่ที่การโพกหัว หรือตะโกนว่าสู้หรือไม่สู้ แต่มันต้องกลั่นออกมาจากจิตใจ หัวใจ และความรู้สึกนึกคิดของประชาชน เพราะฉะนั้นเครือข่ายทั้งหมดที่ ถาโถม ใส่ฝ่ายพวกเรา เช่นรัฐบาล พรรคเพื่อไทยและพี่น้องเสื้อแดงในขณะนี้ ผมเรียกว่าเป็นอำมาตย์พิวัตรไม่ใช่ตุลาการพิวัตรเพราะนี่คือหัวใจใหญ่สุดนะครับที่ควบคุมทุกองค์กรนะครับในการที่จะประหัตประหาร ฝ่ายตรงกันข้ามไม่ยอมรับผลของประชาชน และคนที่จะสู้ กับอำมาตย์พิวัตรได้ต้องเป็นประชาชนพิวัตรเท่านั้น วันนี้ชัดเจนที่สุด เอกสารที่ผมอยากให้พี่น้องได้ดูเวลานี้ องค์การพิทักษ์สยามอพส.ใช้สำนักงานอยู่ที่สนามม้านางเลิ้ง ได้ทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกจังหวัดทั้งประเทศ ทำหนังสือไปถึงผู้กำกับการจังหวัด ทั้งประเทศ ทำหนังสือไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพ ให้มาร่วมงาน หนังสือนี้ออกเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2555 ผมต้องกราบขอบคุณนะครับ ข้าราชการที่ดีที่ได้นำเอกสารชิ้นนี้มาฝากให้ผม อย่างน้อยใน 77 จังหวัดก็มีผู้ว่าสักจังหวัดหนึ่งก็ยังดี เรื่องการทำบุญประเทศ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นะครับ บอกว่าเนื่องจากองค์การพิทักษ์สยามซึ่งเป็นตัวแทน ของมหาชนชาวไทยที่ตระหนักในอุดมการณ์พิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยแนวทางสันติธรรมวิถี และเขาก็บรรยายในหนังสือ นะครับก็โดยใช้ช่องทาง เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มีการนัดแนะ นอกจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว ผู้บังคับการจังหวัดแล้ว ยังมีประธานโรตารี่ในแต่ละจังหวัด ปรากฏว่า ผู้ที่ทำหนังสือลงนาม ชื่อพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ ประธานองค์การพิทักษ์สยาม ประธานมูลที่ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหาร โดยให้แต่ละจังหวัดนี่นะครับ ได้ไปจัดกิจกรรม ที่ศาลหลักเมืองในแต่ละจังหวัด โดยกำหนดเวลาพร้อมกัน กรุงเทพมหานคร จะจัดกันที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ตรงข้ามศาลหลักเมือง พิธีจะเริ่มตั้งแต่ 7:30 น.ต่างจังหวัดจะเริ่ม 8:20 น.ซึ่งจะจัดกันในวันพรุ่งนี้ นะครับใช้ชื่องานทำบุญประเทศ งานพิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชและเทพหลักเมืองพร้อมกันทั้งประเทศ ซึ่ง ถ้าชื่องานแล้ว นะครับไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไร แต่กลุ่มคนกลุ่มนี้นอกจากคุณเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์แล้ว ยังมี นายตุลศรีสมวงศ์ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า องค์การพิทักษ์สยาม ชื่อย่ออพส.ออกหนังสือจากสนามม้านางเลิ้ง แล้วแจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ทำหนังสือไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บังคับการตำรวจประธานโรตารี่ให้จัดงาน ผมเรียนว่า แม้ว่าจะใช้ชื่องาน ดูเหมือนว่าเป็นชื่อที่ดีงามแล้ว แต่คนเหล่านี้คือกลุ่มคน ที่โค่นล้มรัฐบาลชุดนี้โค่นล้มระบอบประชาธิปไตย และพวกนี้กำลังสร้างสถานการณ์ รวบรวมประชาชน โดยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์บังหน้า ซึ่งเหตุผลนี้จะใช้เป็นเหตุผลทุกครั้งในการคว่ำทำลายระบอบประชาธิปไตย ผมเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกท่าน ผู้บังคับบัญชาของท่าน คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์ไม่ใช่พลเอกบุญเลิศแก้วประเสริฐ เรียนไปยังผู้บัญชาการเหล่าทัพว่า ผู้บัญชาการของท่าน คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพลเอกสุกำพลสุวรรณทัตฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรียนไปยังผู้บังคับการ ทุกจังหวัด ว่าผู้ดูแลรักษาการกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรและร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงไม่ใช่พลเอกบุญเลิศแก้วประเสริฐ การที่ออกแบบงานในลักษณะอย่างนี้ สร้างความอึดอัด ให้กับผู้ว่าราชการในแต่ละจังหวัด เพราะคนเหล่านี้ ได้นำเอาเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นข้ออ้าง ในการรวบรวมผู้คน เพราะฉะนั้น ผมเรียนไปยังรัฐบาลว่า นี่จะเป็นขบวนการเริ่มต้น เหตุที่พวกนี้ต้องการบิ้วอารมณ์เรื่องนี้เพราะอะไรครับ สักพักหลังจากนี้พวกนี้ก็จะรวบรวมผู้คน และยัดเยียดรัฐบาลและพวกเราว่าเป็นพวกไม่จงรักภักดี คนเหล่านี้เป็นคนการเมือง
ไอ้นี่ก็ได้
มีเป้าหมายชัดเจน
ตั้งแคมป์นอนอยู่หน้า
ว่าอยู่ตรงกันข้าม
ทำเนียบ
กับรัฐบาลชุดนี้
เนี่ย
และพี่น้องคนเสื้อแดง และเพื่อเป็นการโหมโรง เครือข่ายกลุ่มคนเหล่านี้แหละครับ ซึ่งไปรวมตัวผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยบางส่วนบางคน
ไอ้ พลเอก
เอาจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดอุดรธานีเวลานี้จัดมา
ธงชัยอะไรนะ
2,500 คน
เกื้อสกุล
มีภารกิจคือขอสนับสนุนศาลรัฐธรรมนูญ
พลเอกธงชัยเกื้อสกุล
คำถามที่เขาสงสัยกันว่า 2,500 คนที่อยู่ทุ่งศรีเมืองอุดรธานีเวลานี้ ใช้งบประมาณของใคร ใช้งบประมาณของกรมนหรือไม่ เวลานี้ใครเป็นรัฐบาลกันแน่ผมชักจะสงสัยแล้วประเทศไทยเนี่ย เพราะฉะนั้น พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกับมือวางอันดับสองของเครือข่ายอำมาตย์ ขยับ เห็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่า ทุกกระบวนการเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระ พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์กลุ่มพันธมิตร เรียงหน้ากันมาเลย ผมยกตัวอย่างว่า ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์รับเรื่องวินิจฉัยรัฐธรรมนูญ ก็ยังรับปปช.เก็บเรื่องของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อยู่ในโกดังร้างมากว่า10 ปีแล้ว แต่หยิบเรื่องของยงยุทธวิชัยดิษฐ์แต่ไม่หยิบบรส.ของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ไอ้นั่นทุจริต 650,000 ล้านขยายหนี้ดอกเบี้ย กว่า2 ล้านล้านบาทแล้ว มากกว่างบประมาณแผ่นดินในแต่ละปีแล้วแต่ปปช.ก็หยิบยก สั่นคลอนนะครับสั่นคลอนยงยุทธวิชัยดิษฐ์ต่อ วันรุ่งขึ้นอสส.เก็บสำนวนพันตำรวจโททักษิณ กรณีธนาคารกรุงไทย ส่งฟ้อง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทันที วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน วินิจฉัยกรณีณัฐวุฒิใสเกลือ พี่น้องที่เคารพณัฐวุฒิเขาเพียงเป็นผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้น และคนกล่าวหาเขาก็เป็นพวกที่ฆ่าฝ่ายเขาเนี่ยแต่ปรากฏว่าผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่านี่ขัดจริยธรรมแต่ฝ่ายฆ่าไม่เคยขัดจริยธรรมในประเทศนี้เลย ผมบอกมาตั้งแต่ต้น ว่าคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดิน มีวัตถุประสงค์เนี่ยแท้จริงแล้ว นะครับ แท้จริงแล้วคือกันนายจตุพรพรหมพันธ์เอาไว้เท่านั้นเองเพราะวินิจฉัยณัฐวุฒิก็คือกันนายจตุพร แต่โทษทีครับคุณไม่ได้มีความหมายอะไรเลยผู้ตรวจการแผ่นดิน ผมเคยถูกองค์กรนี้ตรวจสอบ ตอนที่ชุมนุมอยู่ที่ราชดำเนินราชประสงค์ นายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง
ราชาเจริญพัน
นายบุญยอด
ศรีชล
ไปยื่นเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบผม ว่าผมขาดการประชุมสภา จึงขาดจริยธรรม
เป็นประธาน
ผู้ตรวจการแผ่นดินชี้มูลส่งเรื่องให้นายชัยชิดชอบ ประธานรัฐสภา นายชัยชิดชอบตั้งกรรมการมีนายนรนิตเศรษฐบุตร อดีตประธานสสร50เป็นประธาน
นักการเมืองเราอยู่
ผมไปให้ปากคำกับนายนรนิตว่า ผมไปชุมนุมที่ราชดำเนินราชประสงค์เนี่ยเป็นความจริง แต่ผมได้เขียนใบลาทุกครั้ง ให้เหตุผลว่าติดภารกิจไปชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยจึงไม่สามารถประชุมสภาได้ รองประธานสภาอนุญาต ผมก็บอกกับนายนรนิตว่า ถ้าผมไปลงชื่อประชุมดิ แล้วผมไปชุมนุมไม่ยอมประชุมไอ้เนี่ยผมขัดจริยธรรมนี่เพราะผมมีจริยธรรมผมแจ้งลาเลยว่าไปชุมนุมต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย ไอ้ผู้ตรวจการดึงคดีปัญญาอ่อนนี้ไว้3 ปี มีเรื่องปรากฏว่าพอมีกรณีคลิปที่ดูโทรศัพท์ในสภาเนี่ย เอาคำวินิจฉัยเปิดว่านายจตุพรไม่มีความผิดแล้ว3 ปีครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย และเวลานี้ก็จะใช้กระบวนการเนี้ย กรณีของณัฐวุฒิ ยังไม่ได้ปากคำทักคดีเดียวเลย ยังไม่ได้ขึ้นศาลในฐานะที่ต้องนำสืบเลย เป็นเพียงแค่ถูกกล่าวหาศาลชั้นต้นตัดสินยังต้องมีอุทธรณ์มีฎีกา แต่ปรากฏว่าผู้ตรวจการแผ่นดินว่านายกรัฐมนตรีต้องพิจารณาเรื่องนี้เหนือกฎหมายผมก็เอ้าผู้ตรวจการแผ่นดินทำผิดกฎหมายตัวเองเพราะคนไทยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเกมเครือข่ายอำมาตย์ กรรมการสิทธิ์ ขยับไม่เห็นเลยครับวันพันธมิตรออกมาเนี่ยนะครับ ตานี่เหลืองอารามหมด วันที่เสื้อแดงถูกฆ่า ตาบอดสนิทไม่เห็นเลยว่าความตายเกิดขึ้น